หาเบิ่งมดเร็วหาเบิ่งมดจ้ะเร็วมักมด
Da. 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 Da.
เห็นไหม
Da. Da.
นั่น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 เห็นไหมลูกเห็นไหม
Da. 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 Da.
เห็นไหม
Da. Da.
ไหนตรงไหนมดอยู่ตรงไหน
Yes.
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเดี๋ยวมดมันจะตื่น ไปแล้ว หามด ตัวน้อยๆย่ามองไม่เห็นแต่เร็วมองเห็น เออเร็ว อย่าทำมันไม่มีหรอกอยู่ในนั้นน่ะลูก ดูสิมันเจอไหม
Ama.
เนี่ยมดมดลูกมด
Ama.
ไหนว้ายเร็วมองเห็น ย่ามองไม่เห็นเลย
Ama.
เร็วชอบหามดชอบดูมดไหนลูกไหน ไหนว้ายโอ้ตาดีแท้วะ ย่ามองไม่เห็นเลยเร็วทำไมมองเห็น
Hui. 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 Hui.
อืม
Hui. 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 Ama.
ไหน
Hui. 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 Hui.
นี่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 มันอยู่ตรงนี้นั่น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 มันเดินอยู่ตรงนั้นนั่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 นเห็นไหม
Hemen. Hemen.
เห็นไหมลูกตรงนั้นไม่เอานี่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 ตัวหนึ่ง ไปแล้ว
Hemen. Hemen.
เห็นไหม
Da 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 da.
ว้ายเร็วตาดีเว้ย ยามองก็ไม่เห็น
นู่น
ตัวอะไรลูกตัวอะไร เร็วตัวอะไร หืเร็วหาอะไรลูก หาอะไรครับ เห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
แล้วอย่าเหยียบต้นผักอย่ายะสิลูกสะระแหน่อย่ายะตายแล้วนะ
ลุงบอก
เข้าป่าอเมซอนอีกแล้ว มาทางนี้ลูกมาทางนี้กลับออกมา จะเอ๋ จะเอ๋ คลิปนี้ก็ไปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะเมื่อยแล้วค่ะเล่นกับเลโอ แล่นตลอดวิ่งตลอดเลยเลโอเยยะก็เหนื่อย